สวัสดีค่ะ พากันมาเที่ยวตลาดพี่น้อง นั่งเซาเมื่อยบัดนี้ ย่างเอาจ้า ย่างเอา พาหลานสาวย่างบัดนี้ นั่งเซาเมื่อยตัวบัดนี้ มืด พากันนั่งอยู่ฮ่มไม้ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เบิ่งของวางไว้จ้ะพี่น้อง ได้ปลาร้า ซื้อของพากันหนักแล้วก็พากันนั่งจ้ะ นั่งเซาเมื่อย ซื้อเครื่อง ขายส้มตำ ซื้อปลาร้า ปลาร้าขวดละ 35 บาท ซื้อมาสี่ขวด มีแคบหมู แล้วก็ถั่วคั่ว ถุงพริกไทย น้ำตาลทราย วางเซาเมื่อยกัน แล้วก็ย่างต่อบัดนี้จ้ะพี่น้อง ย่างต่อจ้ะ ย่างต่อบัดนี้ กันเมื่อย เติมพลังได้ย่างต่อบัดนี้ โอ้ ลืมสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนจ้า ทั้งใกล้ทั้งไกลจ้า ลืมจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยจ้า ทั้งประเทศไทย สปป.ลาว เมืองไทยเฮาจ้า ประเทศนอกจ้า เว้าผิดเว้าถูกยายต่อมก็ได้ปะ ย่างต่อละ ไป หิ้วอันนี้ ไปได้ให้ไปละ ไปย่าง โอ้ย เปลี่ยนกันหิ้ว ไกลเติบอยู่จ้าพี่น้อง ทางย่างมา พาไปตลาด ย่างฮอดไกลแล้ว หลานสาวสองคน กันพากันบัดดีกล้องมาเป็นดอกอยากอายจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ <laughs> หลานสาวก็มีแต่ผู้ขี้อาย แต่เทียนบ่ เซาเมียข้างหน้าก่อน อ๊อบ เซาไปสุดทางพี่น้อง พู้น จะไปฮอดตึกขาวๆ พู้นละจ้ะ นี่ซอยเก่าอยู่ มาเซาเมียเลย เซาเมียก่อน ฮะ เซาเมียแล้วบัดนี้ เมียเซาใหม่ เซาเมียอีกใหม่ก่อนพี่น้อง <laughs> แม่ค้าใหม่มาขายของนำหน้า มาอยู่ขายของส้มตำ ไก่ย่างข้าวเหนียวว่าซั่น เซาเมียอีกก่อนจ้าพี่น้อง นี่ก็ อุ้ย ป่าดอกไม้แหม เจ้า ป่าดอกไม้บ่พี่น้อง หลังโรงแรมราชพฤกษ์ เดี๋ยวนี้เพิ่นพัฒนาเนาะ ป่าดอกไม้งามๆ จ้ะพี่น้อง ในพุ้นน่ะ ในข้างหลังอันโรงแรมราชพฤกษ์ หม่องตลาดนัดยามมื้อแลงเนาะ ก็นั่งเซาเมียพี่น้อง ใกล้สิฮอดห้องแล้วจ้า
หอบแหกๆ
ฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ฮอดแล้วจ้า ฮอดแล้ว เดี๋ยวยาย อันนี้ก่อน ลาท่านผู้ชมก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า รูปก็สวยงาม